มึงก็เป็นเมีย ที่อะไรนะ ที่น่ารำคาญ
โทอีสันควานอย่าทำเป็นเชยชัย
อีตัวตุนพยอง
ฮะ อะไรนะ
อีตัวตุนพยอง
ฮะอะไรนะ
อีตัวตุน พยอง
อีตัวตุนเหรอ
อีตัวตุนไงจ๊ะ
อีตัวตุนเหรอ
ตัวตุนไงจ๊ะ
ตุนแม่ตุนแม่ตุนแม่ ตุนอีกแล้ว
ไอ้บอล